ตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดวัด
โอเชซี
โพไซศรีหรือว่าวัดหลวงพ่อนาคนะคะวัด
วัดหลวงพ่อนาค นี่นี่นี่มัน
ซึ่งเป็นพระประจำ คู่บ้านคู่เมืองของเมืองอุดรเฮาเลยบ้านผือออกมาประมาณ สิบโลนี่แหละจ้ะ แฟนคลับก็ขอพรหลวงพ่อนาคนำกันเด้อจ้ะล่ะเข้าไปถ่ายในเนื้อวัดละ โมทนาบุญนำกันเด้อพาแซบกับพ่อมามากับนำกัน เพิ่นกี่ดื้อเฮง <laughs> อาจ้ะเอาไปกราบหลวงพ่อนาคนำกันเนาะ จ้าตอนนี้เราก็เข้ามาฮอดเนื้อวัดหลวงพ่อนาคแล้วเนาะจ้ะ นี่บริเวณรอบๆวัด ต้นไม้ร่มรื่น งามมื้อนี้ ครบบ่ายถมเลิกงานแล้วคนน้อย แต่ก็ยังมีคนมา กราบอยู่จ้ะ วัดหลวงพ่อนาคนี่ก็ ตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพศหนึ่งสามห้าหนึ่ง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางนาค ปกเจ็ดเศียร นี่คนคนเล่าต่อกันมาว่า หลวงพ่อนาคนี่ถือขโมยมาสี่เทื่อละเพื่อการสร้างปาฏิหาริย์กลับมาอยู่หมองเก่าคือเก่าทั้งสี่เทื่อเนาะจ้ะ อันนี้กำลังย่างไป กราบ พ่อแสบกับแสบย่างไปก่อนละ นี่อุตส่าห์ดอกไม้ นี่มีพระพุทธรูปประจำวันเกิดนำแฟนคลับกะ ร่วมโมทนาสาธุบุญนำกันเด้อจ้ะขอพรหลวงพ่อนาคนำกัน อันนี้วิหารหลวงพ่อนาค แสบกับพ่อกำลังซื้อดอกไม้ <laughs> อันนี้งานเพิ่นกำลังมีงาน งานประจำปี ที่ยี่สิบเอ็ดยี่ ฮอดยี่สิบเก้ามกรา เก้ามื้อ ท่านแฟนครับ ผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็แวะได้เด้อจ้ะแวะทำบุญ ขอพรหลวงพ่อนาคนำกัน จ้ะกำลังเข้าไปกราบ นี่ กำลังระย่างเข้าไปกราบจ้ะ เสียบขี้ดื้อเข้าไปละพ่อได้เอาขี้หลังเข้าไป มีอยู่แล่น เข้ามา กราบขอพรนำกันเนาะจ้ะ นี่ทางขึ้นวิหาร
ถ่ายพญานาคข้างใน ก็จะเปิดโชคลางวัล
นี่พญานาคเจ็ดเศียร เอาพากันไปรอดู นี่ครับ
นี่คือองค์จำลององค์จริงอยู่ข้างใน ที่มานี่แล้วลูกเดี๋ยวตก
โอ้ย อาสาธุแฟนคลับสาธุผ้าน้ำแสบเด้อ คนกี่ดื้อปิ่นบันไดขึ้นไปผู้เดียวเพิ่งเนี่ย ไปแล้วคุณ
ได้ จ้า ขอพรกับพ่อก่อน ขอพรกับพ่อก่อน มากราบขอพ่อก่อน
อ่าแฟนคลับขอพรน้ำแสบเด้อจ้า
โอเค กราบหนึ่ง กราบสอง
โมทนาบุญน้ำแสบเด้อ
กราบสามสาธุ สาธุสาธุ ธัมมังมุทิตาธัมมังมุทิตาสังฆังมุทิตา ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีองค์หลวงพ่อนาค โปรดช่วยปกปักรักษาข้าพเจ้าและครอบครัวและแฟนคลับและทุกๆท่านและญาติทุกท่าน ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ในวันคริสต์มาสและวันปีใหม่ไทยที่ใกล้จะมาถึงนี้ด้วยเทอญ ขอทุกท่านโมทนาบุญและเชิญขอพรหลวงพ่อนาค ด้วยกันนะครับสาธุสาธุสาธุ
ความดื้อของแสบ ดิ้นบันได นี่พระสังกัจจายฟัง กราบขอพรนำกันเด้อจ้ะ
เย็นเย็น เย็นจังเลยโยม
ตัวปูนขึ้นไปละ อันนี้เป็นหลวงพ่อนาคองค์จริงเนาะจ้ะทางนาเมื่อกี้เป็น องค์สำรองไว้ให้คนกราบ นี่แฟนคลับกราบขอพรนำกันเด้อจ้ะ หลวงพ่อนาค
หยอดตังค์ลูกหยอดตังค์ทำบุญ แจกแล้วนะ
แฟนคลับเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ ขี้ดื้อแฮง
ทำบุญทำบุญ
ทำบุญน้ำแซ่บเด้อจ้า
หยอดหยอดหยอดเหรียญหยอดเหรียญ
โมทนาสาธุน้ำแซ่บ
ครับหยอดเผื่อเผื่อแฟนคลับ
หยอดตู้หยอดตู้บริจาค
ตู้หยอดกระเป็นนะเนี่ยเก่งอย่างอาจารย์ตบตบลงตบลง เออตู้สาธุ สาธุสาธุ
สาธุ ทิพย์ จะเขียนหนังสือ ของวัดลูกเอาไว้เอาไว้
stop stop ไปกิน
ประวัติหลวงพ่อนาคก็คือ คนเพิ่นเล่ากันมาว่าเป็นมี พระอธิธาตุของพระอรหันต์ อยู่ทางเหนือองค์หลวงพ่อนาคนะคะก็เลยมีความศักดิ์สิทธิ์หลาย อันนี้ เป็นปีที่สร้าง ปีที่สร้างขึ้น หลวงพ่อนาค
พาน้ำทิพย์ปิดทองแล้วนะคะ
ปิดทอง
จ้าม้าพี่ม้าค่ะ จ้า
<laughs> ล้มปิดทองน้ำทิพย์เด้อจ้าโมทนาเอาเด้อแฟนคลับ ทุกคน คนขี้ดื้อนั่งฟังกระไดบันได
ปิดทององค์จำลองนะครับ
ช้างลูกช้างมีมันใช้
ปิดทองเชิญแฟนคลับโมทนาบุญด้วยครับเด้อมาปิดทอง นะครับน้องศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอุดรนะครับ เชิญมาโมทนาบุญนะครับอธิษฐานจิตกันนะครับ มาแล้วลูกนะ ปิดทององค์หลวงพ่อนาคนะครับ องค์นึงอันนึง ทิพย์เอ้ย จ้าตู้จ้าแล้วทิพย์
อัน หลานอนุ <laughs> หลานอนุไม่ว่าจะเป็นแนวนั้น ทิพย์นอนขวางประตูลูกไม่เอาพี่เตะโมทนาสาธุนำพอแสบเด้อแฟนคลับเด้อ ปิดทอง ทิพย์ทิพย์ทิพย์ ไป เราปิดทองแล้วเขากำลัง ย่างไป ทำบุญประจำวันเกิด ต่อแฟนคลับเกิดวันเลยกับร่วมโมทนาบุญนำกันเด้อจ้า
มามาดูกำหนดการด้วย
ถ่ายแล้ว
เผื่อมีใครมาทำบุญ
ร่วมทำบุญวันเกิดนำกันเด้อจ้ะ
นะ
อันนี้ กำลังย่างไปเบิ่งบ่อน้ำบ่อน้ำ
มาเด้อมาชิมน้ำศักดิ์สิทธิ์เด้อ
<laughs> บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ อันนี้
น้ำใสมาก
เมฆเบิ่งแปลกๆ
มีต้นโพด้วยนะครับ คุณพี่ตักเตือนมันคิดด้วยนะ เอาเอาก้อนไม่เอาไปครับ เห็นน้ำพิษชอบมากครับ
อันนี้บ่อน้ำ
จริงวะจริงวะ ดู มาดูเศษขี้ดื้อนะครับ
ทีบทีบทีบ
มาดูเศษขี้ดื้อกันนะฮะ เปียกไปแล้วเสื้อโอ้ยเปียกกันลูก
พี่เทใส่เลย <laughs> แสบขี้ดื้อเห็นน้ำไม่ได้เลยแสบนี่
เอาดูพี่คนหน่อยอย่าเพิ่งเก่งมาเร็วๆมาเสียหัวลูก
จ้ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคุณพี่ เจ้าเสือทอง
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ปะปะปะอุ้ย
เห็นโอ้ย้ทีบทีบ
อุ ยอุ้ย
โอ้ยลูกพุ้นนี่
มือ มือกาว
เบิ่งเอาเด้อแฟนคลับเอ้ยขี้ดื้อ
ปะปะขึ้นมาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถลุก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 
เห็นน้ำไม่ได้
อ่ะเดินมา เดิน
หุ่น จมอีกต่างหาก พ่อเพิ่นอุ้มออกมา
เอานี่มาเนี่ยเข้าห้องน้ำเนี่ยเข้าห้องน้ำลูก
พ่อเพิ่นไปรินน้ำจมพ่อ ผูกับฟู โอ้ยไอ้ป้าป้าไปดูวัวแล้วลูก นี่พ่อแซบเข้าห้องน้ำแซบน้อยแล่นน้ำหลัง <laughs> ห้องน้ำเพื่อเกิดอยู่คือกัน กับวิหารนะจ๊ะแฟนคลับ ก็คัดผ่านมาทางนี้ก็แวะได้เนาะจ๊ะวัดกูบานคูเมืองเมืองอุดรวัดโพชัยศรี วัดหลวงพ่อนาคอยู่ ตั้งอยู่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี อันนี้ทางผ่านไปอำเภอนายูงพ่อแซบพาแวะกราบ อยู่วัดเพิ่นเนาะจ้ะ บรรยากาศรอบๆวัดกับต้นไม้ อากาศเย็นร่มรื่น อันนี้คนกำลังเริ่มมาละ ตกป่น ป่นได้ทุกมอง <laughs> ตอนนี้เราก็ขับรถมากับ พระใหญ่เนาะจ้าอยู่ทางผี
อยู่ในวัดอยู่ในวัดหลวงพ่อนาคนะครับ
อันนี้ อยู่ในวัดหลวงพ่อนาคอันอันเดียวกันจ้ะ นี่บริเวณวัดอันนี้ต้นมะคนารีผล
หันไปเบิ่งทางซ้าย
จ้ะเออทิพ
ทางซ้าย
เดี๋ยวมันทับ
หันไปเลย
นี่จ้ะ
เอาสต็อปไว้ กำลังวาดนะ
อันนี้
กำลังปั้นนะกำลังก่อสร้าง
เพิ่นกำลังก่อสร้างพระพุทธรูปองค์นาคเอ้ยปางนาคปกจ้ะองค์ใหญ่
องค์หลวงพ่อนาค
องค์หลวงพ่อนาค นี่ยังสร้างไม่แล้ว
ก่อสร้าง
อันนั้นเป็นศีล ศีลนาคปก อันนี้เป็นฐาน
คลิปมาเลยลูก
อันนี้ก็เป็นศีลคือกัน เขากำลังย่างไป วิหาร เรือนแก้วพระอุปคุต เดี๋ยวเราไปกราบขอพรนำกันเด้อจ้าแฟนคลับ วิหารเรือนแก้วพระอุปคุต แซบไปหาพ่อไปเร็ว แซบไปกำลังไป
รีบจ้ะ
ไปจ้ะ กราบพระนำกันเนาะ เรากันย่างมาฮอดนาวิหารแล้วเนาะจ้ะ วิหารตั้งอยู่กลางน้ำ มีน้ำพุอ้อม ร่มรื่น เป็นสะพานห้ามน้ำไป วิหารเป็นงามงาม
ถอดรองเท้าก่อนจะเข้าเข้าไปเข้าไป
นี่จ้ะกำลังย่างเข้าวิหารเด้อ เบิ่ง วิหารกลางน้ำ บรรยากาศก็ ร่มรื่น อันนี้ก็อยู่ใน วัดหลวงพ่อนาค คือกันเนาะจ้ะ แซ่บกับพ่อย่างไปก่อนนะ นี่เรือนแก้วพระอุปคุตเนาะจ้ะ อายุแปดสิบปี เป็นภายใน ภายในของพระวิหารนะจ๊ะตกแต่ง งาม มีรูปภาพ ตั้ง อันนี้เป็น จุพระบรมสารีริกธาตุหลวงปู่เกี่ยว ทิพย์ทิพย์มานี่ลูก แฟนคลับกราบขอพรนำกันเด้อจ้า
เดี๋ยวจับ อืม ภายในวิหารแก้วนะครับ สวยมากนะครับ อันนี้วิวทิวทัศน์รอบนอกนี่แล้วก็ลิงตัวหนึ่งครับตอนนี้ <laughs> ไม่อยู่สุขนะครับ ลิงตัวนี้ อันนี้วิวรอบนอกของวิหารแก้วนะครับ ท่านใดว่างผ่านไปผ่านมานะครับ ทางออกบ้านผือมาทาง อำเภอสังคมนะครับ ก็แวะกราบหลวงพ่อนาคนะครับ เป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวครับ
ตอนนี้เรากำลังละ เดินทาง กลับอำเภอนายูงเนาะจ้ะเดินทางไปรถ ย่างไปรถ แสบหน่อยได้อุ้มเอาปล่อยไม่ได้ นี่วิววิวสวย วิวงามจ้ะ ฟ้ากำลังงาม ช่วงแรงประมาณสี่โมงแรง อันนั้นพ่อกับลูก ไปละ เที่ยวกันได้คู่มองไม่เว้นนอดวัด <laughs> อันนี้เป็นเศียร พระนาคปกนะคะ เศียรหลวงพ่อนาค นาคเจ็ดเศียร กำลังก่อสร้าง เหงื่อแหง